ไปตบ เอาครับจากพังงาครับ เจอกับยูโรครับในคู่นี้ ในสองคู่นี้ เริ่มเกมครับคู่ที่3ของวันนี้ครับยูโร เอา จากพังงาแล้ว
หมายเลข2สุธาสินออกไปยัง18ฮะ ราชวินแล้วก็จังหวะนี้จับบอลมาแล้วคืนมายังสุธาสินโอ้บีบมาแล้วจิตฮะเอาละฮะ หมายเลข9นี่เจ้าติด2สมุดนะเสือร้ายฮะ โอ้ไม่ได้รูปร่างอย่างนี้นะครับ
โอเอฟซีครับ
รูปร่างไม่เป็นอุปสรรคในการเล่นนะ
เหตุการณ์ปกตินะ
หมายเลข12
นี่ปกติแล้ว
ดาวเด่นดาวดัง ของทางฝั่งยูโร เอฟซีเลย
สะดุดไปเมื่อสักครู่นี้
2สมุด แล้วก็
ใส่ลูกนี้ไปโอ้โห ขึ้นนำไปก่อนเลยครับทางด้านของบิ๊กเฮาส์ครับ บิ๊กเฮาส์จากพังงาใส่ขวาลูกนี้ กระชอกเข้าประตูพอดีเลย
จัดไปก่อน
1-0 ครับ
ยูโร เอฟซีไหลมาจะเป็นลูกโดนตัดนะ เพื่อนร่วมทีมนะตรงทีมว่าไงแล้วก็ยัดมาแล้ว
ใส่อุ้ยใส่ซ้ายเหมือนกันนะโอ้ เกือบไปเหมือนกันนะครับ
บอลอินเนเน่อยู่ ไม่ได้ฮะออกไม่ได้โอ้โห ผู้บรรยายก็เชียร์เต็มที่นะไปแล้วต่อบิ๊กเฮาหมายเลข8ลากจี้ขึ้นไปฮะ แต่ ที่10แล้วก็จังหวะนี้ครับ เอาแล้วครับ ถึงมาแล้วต้องตั้งเกมกันใหม่แล้วยัดมาหมายเลข18โอ้โห ยัดอีกที นี่ครับ
ใส่ไปตรงนี้ก็ยังติดบล็อกอยู่แล้ว
ลูกนี้
ได้เป็น corner ครับ
ต้องปัดทิ้งออกไปด้านหลังแล้วก็ได้ corner ทั้งสองสนามนี่สนุกนะ เพราะว่าในการไลฟ์สดและการบรรยายนี่
ไป
ไม่ได้สนามนะครับ
เดี๋ยวแอดมินแป๊บนึงนะ
ขออภัยฮะยกมาแล้ว
เปิด corner มาในกรอบเขตโทษใส่ซ้าย
โอ้โห
ไม่พลาดอยู่
เอาแล้วครับยัดอีกทีบิ๊กเขาจัดมา
มาแล้วเกือบไปเหมือนกันนะ
โอ้
แอดมินขอเปลี่ยนเต้าเสียบหน่อยนะ
มาทุบทุนไปแล้วผู้รักษาประตูของ
มันน่าจะช็อตครับตรงนี้
บิ๊กเฮาพังงานี่จัดหนักจัดเต็มจริงฮะ
ลองเปลี่ยนตำแหน่งดูครับ ลองเปลี่ยนตำแหน่งของปลั๊ก ไปตก
เช่ ไกลไปเลย
แต่โอเคขึ้นนะ
แต่เพื่อนนะจากที่ทาเลย
เดี๋ยวมันจะไปตก
แต่ทุบด้วยมือแบบนุ่มๆนี่ไง
เดี๋ยวมันดับอีก เอาครับมาชมเกมกันนะผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
พึ่งหนีไปต่อบิ๊กเฮายกมากลางสนามแล้วก็ไหลไปหมายเลข9หมายเลข9ต่อไปยังหมายเลข8ลูกหนีแล้วไปทางขวาแล้วลูกนี้ตัดมาได้ว่าไงแล้วลูกมาหนึ่งหนึ่ง
ที่ยูโร
สองสองหนึ่งไม่หยุดสองแล้วก็ยัด
เอฟซี
ลูกนี้แล้วไปต่อไปทางลูกไปดิไปแล้วนี่ไงบิ๊กเฮาจัดมาแล้วก็ยุบเลยทีตัดสวนมาหลุดมาลูกนี้แล้วก็ลูกไหลมาติดโอ้โหเจ้าติดเกียร์ไม่ติดลูกนี้ตัดทุนไปแล้วยิง เยี่ยม
เอ้าเข้าไปแล้วเหรอฮะ
แล้วก็อีอันเดเอที ซี โอ้โหตีเสมอจนได้ฮะ1-1ฮะ
ครึ่งสนามครับโอ้โห เอาครับสมันเกอร์เสมอกันครับ 1-1
ไม่มีอะไรฮะ วางกระดานกันใหม่ฮะ ไม่มีอะไรกันเลยนะครับสำหรับบิ๊กเฮาพังงาแล้วก็ยูเอฟซีจากเมืองสุราษฎร์ธานี โยกมายัดมาเจ้า กิ๊ก ลูกนี้ครับแล้วก็กันธรทองจันทร์ สีไปให้เลยฮะ แล้วก็ลูกนี้ นะครับเป็นลูกทุ่มของบิ๊กเฮาพังงาทุ่มเข้ามาอยู่ตัดทิ้งเลย ผู้ฝึกสอนศูนย์นาฬิกาของทางฝั่งบิ๊กเฮาพังงานี่ก็จะเป็น
ยูโรสู้ๆครับ
พิสิทธิ์ สง่า
เนี่ยยูโรสู้ๆจ้ะ
อะไรฮะ
มาแล้วกองเชียร์ยูโรครับ
ได้ฟรีคิกฮะ หมายเลขน่าจะเป็นหมายเลข9ฮะธีรทัศน์
อ๋อเป็นฟรีคิกฮะ
หมายเลขมองยากนะฮะ หมายเลขครึ่งหนึ่งอยู่กางเกงครึ่งหนึ่งอยู่บนเสื้อฮะมองยากนิดหนึ่ง
ฟรีคิกของ ทางด้านบิ๊กเฮาส์ครับ บิ๊กเฮาส์จากพังงาฮะ นี่ครับมาดู
มาที่
ฟรีคิกลูกนี้เปิดไปไม่ขึ้นเท่าไหร่อ้าวแล้วแหมจับบอลพลาดออกหลังไปครับ
แล้วก็ไปกันต่อแล้วคว้างกันมาอยู่ดูซีจังหวะนี้ยกมาแล้วไม่ถึงเจ้าเกตเราโดนตัดแล้วก็กลางสนามไป
ทีทางด้านของบิ๊กเฮาส์ครับได้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เฮา
ไปติดแล้วเปิดสวนออกมา
เจ้ากิจ
โอ้จับบอลติดโยกโยก
บาง
ผิวเดียวหมูผิวครับ
ชิชาสิน
โอ้หมายเลข2ของทางด้านยูโร เอฟซีครับ
ดูซีว่าไงลงบอลมาต้องภูมิยังซื้อได้ครับ
มา
ได้ออกไปทางฝั่งด้านซ้ายด้านซ้ายมาทิ้งออกไปริมเส้น
55ของยูโร
แล้วก็โย
จะไหลขนาดเส้นลูกนี้ไปก็ไม่ได้ครับ
เสียบอลเสียไปแล้วแล้วอุ้ยเนี่ยสั้นไปก็โดนเกี่ยวขึ้นมาได้
มาที่ยูโร เอฟซี ครับ
แล้ว
สุราษฎร์
เส้นมาถึงเจ้าเกตเจ้าเกต
นานเส้นริมเส้นมาแล้ว คล้อง
ปีก็
เข้ามาแม่นด้วย
พี่เกี่ยวบอลไปแล้วแล้วก็เหลือลงไป ยังไปกันต่อ แต่กินไหลมาแล้ว
กลับมาที่บิ๊กเฮาส์ครับ
ได้หมายเลข10เลขเพื่อไปแล้ว
ยูโรโซทูครับ
ไม่เขาว่าไงลูกนี้
คุณเพ็ญนภาสวัสดีครับผมสวัสดีคุณจำปูน
แล้วก็
สวัสดีคุณ
มีสั้นไปโดนตัดได้
สายทานสุราษฎร์ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เจ้าก็เดี๋ยวหมายเลข10พยายามเอา
ผู้ชมทั้งพังงาและก็สุราษฎร์ธานี
ไปกลางสนาม
กลับมาที่ยูโร เอฟซี
ได้แล้วก็คืนแล้วก็
มองหาคล้องไปตรงไหนดี
ต่อไปยังเจ้า
เอาไปติด
นี้ไม่
ผู้เล่นของบิ๊กเฮาส์แล้วออกข้างไป
เลย
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านยูโร
แล้วทุ่มมาจะเกตสั้นๆแล้วปั่นมาสวยนี่แล้วก็จะเปลี่ยนแกนแล้วก็โดนฉุดไปได้แล้วไปแล้วหมายเลข7เดินเลย
มาแล้วแม่สะกิดหน่อยหน่อยลูกนี้ยังเบาเกินไปครับ
แต่ฟ้า
ยังเบาแล้วก็เบาเกินไป
อยู่ซีไหลมากลางสนามแล้วไปยังริมเส้นแล้วก็เล่งไม่ทันนะ
นี่เป็นโค้ชของทางด้านบิ๊กเฮาส์จากพังงาครับ
ยังคงยังมียังมาแล้วก็ไหลมาที่หมายเลข8โยกหนีโยกแล้วก็ไม่หลุดแล้ว ยาวดีอะยูโรซีคนนี้
ยู เอฟซี
ต่อแล้วก็ยัดมาถึงเจ้าหมายเลข
มองหาตัวเชื่อมตัวใจ ทางด้านกับซ้าย งัดกันแล้วเป็นทางด้านของบิ๊กเฮาได้ขนาดเส้นออกไปแม่จับบอลไม่ดีครับ
แล้วก็เสียบอลให้แก่ยูโร
จะมีการเปลี่ยนตัวครับ เล่นหมายเลข4ลงไปยูโร เอฟซี
เป็นลูกทุ่มของทางฝั่งยูโรซี
สวัสดีครับผม
ไปที่ไหนที่ใคร
สวัสดีคุณธนวันนะ
เนี่ยมงชงให้เจ้าเก็บ ลูกเนี่ย ออกไปซะก่อนนะ เป็นลูกทุ่มของทางฝั่งบิ๊กเฮาส์พังงาหมายเลข19เกี่ยวเข้ามาแล้วก็ ยัดไปก็ติดเอาละมาถึงเจ้าเก็บจับบอลแล้วไหล
กลับมาที่ทางด้านยูโรครับ
สอดข้อมาแล้วออกมาทางฝั่งด้านขวา
เชื่อมออกมาทางขวาแล้วแหมตีกับหลังมาแล้วเบิ้ลใหม่ข้างหน้าตรงนี้ทำชิ่งกัน
นี่แล้ว
โดนสไลด์
ที่แล้วก็โดนบอลแล้วก็โดนตัดหนีแล้ว
บอลแก้มาได้ครับทางด้านของบิ๊กเฮาส์ บิ๊กเฮาส์มองหาแล้วกระชากไปริมเส้นตรงนั้นนี่ บังให้บอลออกหลังไป สวัสดีคุณสมใจด้วยครับพังงาสู้ๆจากคุณสมใจ
จำเป็นจากเขตประตูครับ เจ้าทางฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ไปกันต่อครับยูโรซีได้ยกมาแล้วจังหวะนี้มาเข้าทางหมายเลข9เจ้าธีรพัฒน์ หลงกันเองอะ โอ้โหนี่ครับ ลูกหลังเป็นการตั้งเตะจากเขตประตู อัตพลประทังนะ
อยู่ในคู่ที่3ครับของเกมแข่งขันในวันนี้
สุดท้ายสินไปแล้วยูโรซีตัด
เราแข่งกันมาแล้ว2วันครับ
แล้วยังไง
ปิ่นเพิ่งได้มาไลฟ์วันนี้
แล้วมาถึงเจ้าเก็บ
ติดภารกิจ
ไหล
ในจังหวัดภูเก็ต
ยังไม่มีโอกาสสับแล้วก็สั้นลงไปสับแล้วก็ลูกนี้
ที่บิ๊กเฮาส์ งัดแล้วเคลียร์ออกมา
ไปทันทีแล้วลงบอลได้เจ้าหมายเลข10เจ้าโนอา
มันไม่ได้ยูโรครับ
บอลสูงขึ้นมา
สวนกลับขึ้นมา นี่มาแล้วโยกแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเห็นช่องโอ้ยิงได้ดีครับ แล้วก็เซฟได้ดีเหมือนกันนะครับยังไม่เสียสมาธิ
ขึ้นไปนัทพล เล่นกับเจ้าหมายเลข4มาจังหวะ
นี่บิ๊กเฮาส์
ไปทางขวายังได้บอลโอ้แล้วก็จับบอล
นี่หลุดออกข้างเลย
4นัทพลนะ จับบอลไม่ดีเหลือด้านข้างเป็นลูกทุ่มของยูโรซีทุ่มเข้ามายังหมายเลข37นะยุทธพล
ยูโร เอฟซีครับได้บอลใหม่ครั้งหนึ่งโดนตัดไปแล้ว
4
ยกเปลี่ยนฟากเป็นแดนไปก็ไม่ได้
แล้วก็ดึงจังหวะนี้เนี่ยแล้วทีมบอล
ที่แดนกลางของยูโร
มาแล้วก็
สั้นไปนิดหนึ่ง
มาแล้ว
ที่แล้วเหมือนกัน
ใหญ่ยาวใหญ่ยาวแล้วเจอ ไหล
ไหลบอลเข้ามา
ว่ายังไงตัดทิ้งอีกทีนะ
เดี๋ยวข้างไปฮะ
หมายเลข37อิสระอนนท์น้อย ทิ้งไปได้
เป็นลูกได้ทุ่มครับของทางด้านบิ๊กเฮาส์พังงา
ของทางฝั่งบิ๊กเฮาพังงา บิ๊กเฮาทุ่มเข้ามา แล้วโดนยูโรตัดแล้วก็ตัดคืนมายูโรไม่พูดไม่ย้อนนะ
มันจะมืดผลเลยครับ กลับมาซัดกันใหม่ครับสำหรับทางด้านของ ยูโร เอฟซี
ไหลมา
หมายเลข 4 ออกแล้วขนานไหลมาใน
โดนตามกฎ
กับซ้ายตรงนี้ว่ายังไงไปได้หรือเปล่า
เราจะเป็นยังไงยังพิจารณา
ไปไม่ได้ครับ
แต่นี่
โดนจี้อยู่ต้องถ่ายขึ้นกับหลังมาแล้วยกในกรอบเขตโทษ ออกหลังไป
หลอกแล้วมาตัดนะบัตรตรง ใส่ตาจะดีฮะจังหวะที่
นั้นน่าจะมีไฟตกเมื่อกี้
บอลออกนั้น
พอเปลี่ยนปลั๊กแล้วไม่มีเสียงเลย
อิธรรมะยกไปแล้ว
กลับมาที่ ยูโร เอฟซี
แล้ว
มองแล้วนี่ครับไหลทางไหนดีออกทางซ้ายแล้วกัน
ด้านซ้าย
ซ้ายว่าไงหมายเลข4ซัดด้วยขวาใส่ไปลูกนี้ยังติดบล็อกงัด
ผู้ทาสินแล้ว
แล้ว
ทางฝั่ง
แหมงัดออกมาได้ครับ
ไปยังหมายเลข
เอาไปติด
เจ้าทัพ
โลเข้าทางนี้ใส่ซ้ายโอ้โห ยังเซฟไว้ได้อะ
ประธานนะ
ใส่สายของผู้เล่นหมายเลข7ครับแล้วหมดเวลาในครึ่งแรกไปเลยครับ
แอคชั่นสุดท้าย
ยังเสมอกันอยู่ที่1-1ครับระหว่างทางด้านของ ยูโร เอฟซี จากสุราษฎร์ธานีแล้วก็
เหมือนกันนะ
บิ๊กเฮาส์จากพังงาฮะ1-1ครับเดี๋ยวรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับแล้วกลับมาชมเกมกันต่อ เอากลับมาชมเต็มเกมกันต่อครับ มาดูกันพังงากับ สุราษฎร์ธานีครับ ทีมใดจะได้3แต้มในนัดนี้ไปฮะ พังงาสู้ๆครับคุณแอปเปิ้ล สวัสดีคุณแอปเปิ้ลแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยแชร์ด้วยนะฮะ นี่ขึ้นเครื่องหมายแชร์มาแล้วครับสำหรับทางด้านของคุณแอปเปิ้ล ยูเอฟซีครับ มาชมเกมกันต่อครับในครึ่งหลังครับเป็นทางด้านของ UFC ครับจะได้ เปิดเกมจากซ้ายไปขวาในหน้าจอของเดินสายไลฟ์สดสปอร์ต เริ่มเกมแล้วครับในครึ่งเวลาหลังนี้ครับกับอีก 12 นาทีต่อจากนี้ไปฮะ มาดูครับใครจะดีจะเด็ดจะเป็นพังงาหรือสุราษฎร์ธานีมาที่ยูโรใส่ขวาแล้วโอ้โหข้ามคานไป โอ้ยังขึ้น2ไม่ได้สำหรับทางด้านของยูโร FC นี่จังหวะเปิดเข้ามาผิดของทางด้านพังงาโดนใส่ขวาตรงนี้ก็ ข้ามคานไปนิดเดียวครับ มาที่บิ๊กเฮาส์พังงา ออกไปทางขวา แล้วกลับขวาตรงนี้โดนงัดสวนกลับขึ้นมา เอ้าเตะวืดใส่ขวาโอ้โหเซฟ จะซ้ำได้หรือเปล่าขวาไปยังไม่ได้โอ้ยังอยู่ โอ้ยังอยู่ครับทางด้านของพังงาครับโอ้เกือบแล้วเหมือนกันนะ
เห็นทางแล้วแล้วก็เป็นจังหวะสวน
ครับลุยกันใหม่ครับ บิ๊กเฮาส์พังงา โดนแย่งบอลตัดบอลไม่ได้แล้วไหลมาแล้วกระชากริมเส้น จำมาแล้วเปิดเข้าตรงกลางสวยใส่ขวาลูกนี้โอ้โห โอ้เรียบร้อยเลยครับอีคิวสั่งไปเลยนะ นี่อ้วนพลิ้วครับพลิ้วไหวดังสายน้ำครับโอ้โห ยิงคมด้วยครับ นี่ สุดยอดไปเลยลูกเพียโอ้โห ในจังหวะไหลเข้ากลางมาครับแล้วใส่ขวาลูกนี้ก็โอ้โหตุงตาข่ายขาดไปเลยครับโอ้ ยิงตาข่ายขาดครับโหดจัด
ก็บิ๊กเฮาจาก ที่นำไปก่อนแล้วก็โดนตีเสมอจนขึ้นนำ
เอาต้องเซตบอลกันขึ้นมาใหม่ครับ อย่าไปท้ออย่าไปห่ออย่าไปเหี่ยวครับเดี๋ยวเดียวก็มาทางด้านของบิ๊กเฮาส์พังงา
บิ๊กเฮาพังงาต้องกลับมามีสมาธินะ ไหลไปติดเจ้าหมายเลข4
มาที่ทางด้านของยูโร เอฟซี ตัดเข้ากลางมาตรงนี้
นี่ครับ แล้วก็ยังให้โอกาสนะแต่
อ๋อได้ฮะทางด้านของบิ๊กเฮาส์จะแหวกไปอีกแหวกได้หรือเปล่าติดบล็อกแล้วนี่เคลียร์มาก่อนเลยผู้รักษาประตู
ตัดนะ
ออกหลังไปฮะ
หมายเลข10มาจากโนอาประธานนะโอ้โห ก็จะตีเสมอได้ครับแต่ว่าผู้รักษาประตูของยูโรเซีย แกก็ยังตัดได้จังหวะเนี้ย เป็นลูกหลังเป็นลูกคอร์เนอร์
เอาเป็นลูกคอร์เนอร์ครับ
มีเขาไหลมาแล้ว
ไหลมาตรงนี้ครับในกรอบเขตโทษ
ยังพองได้แล้วก็ลูกนี้
แต่ลูกฟาวครับ
เป่าฟาวขึ้นมาครับ
พักหน่อยๆแล้วฮะ หน้ากรอบเขตโทษครับ ตอนนี้ ของทางด้านบิ๊กเฮาส์
สำหรับทางฝั่ง
พังงา
เอาละ โอ้โห จะลึกกว่านี้อีกหน่อยอยู่ในจุดในกรอบเขตโทษแล้วยุ่งแล้ว
มาดูนะครับฟรีคิกในระยะนี้น่าหวังผลเลยทีเดียวครับ
3 คน 4 คนนะ
กลางตรงกลางเลยฮะ
ได้แล้วก็
ยกไปติดบล็อก ออกหลังฮะเป็น corner ครับของ ทางด้านบิ๊กเฮาส์พังงาฮะ
หมายเลข10ว่าปั่นมาแล้วติดฮะ มองกลับได้21 สิทธิวัฒน์ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็โอ้โหหลุดหลังพอดีฮะ
โอ้ ยกลูกนี้ออกหลังไปเลย
ชนเสาฮะชนเสาฟ้าข้างหลัง ว่ากันไหมครับ ช่วงนี้นี่ก็น่าจะเป็นช่วงเที่ยงฮะ โอ้ได้กินไข่เจียวทอดเนี่ยใช่เลยฮะ
เอาเซตบอลมาใหม่ครับสำหรับทางด้านของยูโร เอฟซี
ไม่ใช่ทำลายอย่างนี้
ตายลูกนี้เอาแล้วแม่นด้วยมองหารอเพื่อนก่อนรอเพื่อนเติมแล้วโดนเบียดอยู่สองจี้เข้าไปจี้ไปอีกอย่านี่ฮะแกะบอลได้ความขยันแล้วซัดลูกนี้โอ้ สองลูกไปแล้ว อะไรมันจะผิวขนาดนั้นวะโอ้โห
3ก็ต่อ 1
โอ้สุดยอดไปเลยลูกเพโอ้โหดูนี่ครับจังหวะขยันความขยันครับตามมาเก็บบอลไว้ได้แล้วซัดด้วยขวาลูกนี้เสียบผ่านไปเลยโอ้โห โอ้มันเก่งอะไรขนาดนั้นวะโอ้โดนเปลี่ยนตัวออกเลยครับเก่งเกินนะ
โอ้โหที่ไหนได้เสียชัดๆ แต่ว่าไปแค่กันไป แต่ถือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัว
ของประตูครับ
วันหยุดแล้วกันนะครับของประพัฒน์อะคาเดมี่ครับ
3-1ครับที่ทางด้านของยูโรขึ้นนำครับ
ยังไง
นาทีที่5แล้วตอนนี้ครึ่งเวลาหลัง
สัญชาตินาที
เอาต้องเซตบอลกันขึ้นใหม่อย่าไปท้ออย่าไปห่ออย่าไปเหี่ยวครับเดี๋ยวก็มาทางด้านของพังงา บิ๊กเฮาส์ครับเอาครับหมายเลข9 9มองหาตัวเชื่อมตัวจ่ายถ่ายออกไปทางขวาโยกโยกแบบดิจิตอลแล้วเบียดเบียดแล้วบังบังแล้วจ่ายออกไปแล้วเข้ากลางมาตรงนี้ยังหลัง เก็บบอลได้แต่หน่อยหน่อยแล้วออมตัวมาแล้วใส่ขวาโอ้โหฉีกออกไปเลย โอ้โห
5,500ใช้ไม่ได้ฮะ
กาจะขึ้นสี่ให้ได้หนีขยับห่างโอ้โห
ดูนี้
นี่ครับดูรองเท้าครับอย่างสวยอ่ะ
มีโอกาสแล้วเล่นในเต็มที่เลยลูกผมแพ้ชนะเลือก
เนี่ยพี่กฤษครับพี่กฤษใช่ไหมฮะ
วิ่งเอาพังงา
ติดต่อศาลาด้วยฮะ
ลงตัดเลยจังหวะนี้ฮะ ไปแล้ว
โดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วเจ้ากฤษ
จังหวะ
ยิงไป2ประตูครับโค้ชบอกว่าอย่าทำเฮตทริกเลย ให้เพื่อนยิงมั่งนะ
โอ้โห
เอามาที่ทางด้านของ ยูโร เอฟซี ครับเซตบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดนจี้ต้องเก็บบอลเอาไว้มาแล้วจะคล้องไปไหนดีออกไปทางซ้ายซ้ายตรงนี้ก้าวยาวยาว เนิบเนิบแล้วที่เข้ามาปัดมาตรงนี้ก็ออกหลังไปเลย ยูโร เอฟซี ครับโอ้
เอาละอาจจะขึ้น อาจจะ
เอาครับ
มาแล้วปั่น
ยาวมาทางด้านของบิ๊กเฮาส์พังงา
จังหวะนี้หมายเลข5ตัดไปทันทีนะเจ้าชนะธนาทิพย์
เปิดบอลยาวไม่ดีเท่าไหร่ครับ เอาตามมาเก็บบอลไม่ได้ไหลเข้ากลางลูกนี้ก็โดนซ้อนไปแล้ว
5ปั่นไป
เอาครับกระชากกระชากแล้ว
พยายามวิ่งเหมือนกัน
ออกข้างออกไป
สำหรับ สิทธิ
อย่างตึงเลยเจ้ากฤษ
แล้วว่าลงไหล
ออกเข้ามาในกรอบแกโทษนะต้องเคลียร์ออกมาก่อนนะ
เสียเลย
ลูกสาวตัวของบิ๊กเฮาส์
ลูกไปฝั่งเนื้อ
มันเริ่มแรงมาแล้ว
เหลือเข้าสนามเรือ
ดูเหมือนถ้าฝนจะตกด้วยหรือเปล่า
นะประตูเข้าสนามเหลือไปแล้ว เป็นลูกทุ่มของยูโรทุ่มไป แล้วลูกนี้ลงบอลเลิกทุ่มแล้วพยายามผ่านก็ไม่หลุด
มาที่บิ๊กเฮาส์พังงา
ที่เขาวิ่งสวน
จังหวะสวนดีเลยหนึ่งจังหวะแล้วแหวกเข้ากลางตรงนี้ไหลไปสวยล็อกซ้ายตกแล้วเอ้าแล้วไปโอ้โห ไป ทำเข้าประตูตัวเองครับ โอ้ เป็นโอจีครับลูกนี้ฮะ ทางด้านของยูโร FC ครับที่ สกัดแล้วมันเข้าประตูตัวเองไปครับนี่จังหวะไหลบอลเข้ามาแล้วตบเข้าไปในกรอบเขตโทษตรงนั้น เอาขยับมาเป็น2-3ครับ
เคลียร์ทันทีฮะ แต่ขณะที่
งัดบอลขึ้นมา
แล้วก็ลงบอลแล้วก็หมายเลขสี่
ที่ทางด้านของยูโร FC
ไปแล้วลูกนี้
ปั๊มแล้วขวาตรงนี้แม่ไปติดไฟเดียวมันเองฮะ
แล้ว
ไปก็ติดทางยูโรครับเก็บบอลไม่ได้
หนีมายังหมายเลขห้าแต่ว่าเลขห้ายก
งัดออกมา
แล้ว
แล้วตามมาเก็บได้หรือเปล่า
จังหวะ
บิ๊กเฮาส์เอาเก็บแย่งบอลไม่ได้ แล้วเปิดเข้ามา ไปติดเล่นของยูโร FC
ไหลมา
แล้วกลาง
ไปแล้วยังสุดได้อยู่
มาที่บิ๊กเฮาส์ พังงา
ว่ายังไง
โดนงัดออกไปเลย
ตามไปที่นะ นี่ฮะ
เตะทิ้งออกข้างไปก่อนนะ
เล่นกันสนุกฮะคู่นี้ฮะ ผัดกันลุกผัดกันรับฮะ
มาที่ยูโร FC ตักแล้วขวาตรงนี้โอ้โห เป็น4-2ไปแล้วโอ้โห ที่สองครับที่ทางด้านของยูโรครับมาดูลูกนี้ครับตักแบบ โอ้ใบไม้ร่วงครับร่วงแล้วเสียบคานไปเลย4-2ฮะ แล้วข้างสนามเหมือนจะเปลี่ยนตัวด้วยหรือเปล่าฮะ
ปั่นโค้งไปเยอะนะแล้วก็โอ้โห แล้วก็เสียบคานเข้าไปนะแล้วก็ ปิดฉากสกัด
มาที่ทางด้านของบิ๊กเฮาส์พังงา
นี่ครับก็ถือว่าเป็นการดีนะ ผลแพ้ชนะในเรื่องเกมกีฬานะ
อ๋อได้สวนขึ้นมาแม่จับบอลไม่ได้
สุภาชัยยุทธิสมานครับ
แรงแล้วก็ออกข้างมา
การแข่งขันนี่เน้นย้ำนะ
พี่ปอนเก่งมากฮะ
ให้เล่นทุกคนนะ ส่วนจะมากหรือน้อยก็เป็นเรื่องของระบบที่เรื่องกันนะ
เป็นเจ้าปอนนะที่ยิงเข้าลูกเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยขอบคุณอีกหนึ่งแชร์ครับ
จะเน้นหนักให้นักกีฬาที่มามีส่วนร่วมครับ สิบการแล้วก็ลูกนี้เดี๋ยวนะ แล้วมาไง
ตัดกลับมาในสนามฮะ
ทีนี้แล้วยกมาแล้ว
มาที่พังงาบิ๊กเฮาจะได้หรือเปล่า แต่งเกินนะ
หลุดมาแล้ว
แต่งตัวเยอะเกินครับดอกเมื่อสักครู่นี้
ยังไม่รู้เลยว่ายอมไม่รู้แล้วแต่มาวินมา
งัดงัดทางงัดแล้วยังไงลูก
โอ้โห
<laughs> ต้องยกออกมา
ไปไม่ได้ฮะแต่ยัดมาก็จีนแล้วก็โนอา
มาที่บิ๊กเฮาส์พังงา
หนีพลิกมาได้โนอา
ใส่ขวาลูกนี้ก็ออกหลังไป
สมกรอบฮะโอ้โหโนอาเนี่ยตายขมิงสู้จริงฮะโนอาประธานหมายเลข 10ฮะ โนไปทางขวา ไปกันต่อหมายเลข 8เตชิน
ยูโร เอฟซี
ยัด
ยกบอลขึ้นไป
40ได้แล้วเลยไปต่อ55มาแล้ว เจ้าปฏิวัติว่าไงพยายามใหญ่เรื่องสุกิจยาวยืดยาวยืดแล้วฟันสุกิจว่ายังไงสุกิจโยกหนีแล้วไหลแล้วเพื่อนมาไปต่อยูเอฟซี
ที่ ยูโรครับ
ปฏิวัติสั้นๆแล้วก็มาวิน
โอ้ ข้างหน้าแอดมินทำข้าวมากิน
ไปหนึ่งมาวิน
กันแล้ว
ทีมเล็กสวย แต่ว่าน้ำหนักไม่ยังพอไปเข้ามือ นักจะสู้มีแก้ว
ได้ยาวๆออกมา
กับสักเหมือนกันนะ
ที่พังงา แล้วหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นทางด้านของยูโร FC ครับที่เอาชนะไปได้4-2ฮะ เดี๋ยวกลับมาชมเกมในคู่ต่อไปกันฮะทาง ด้านของบอสช้าง กับซานฟันภูเก็ตนะ ทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะ